เบลล่า ลูกเจ้าของโรงแรมซีด้าสุดหรูที่นักธุรกิจมีชื่อเสียงเท่านั้น ที่สามารถเข้าพักได้ จ้องหน้าเขา หญิงสาวเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนผ้าบางลายลูกไม้สีขาว มีโบสีชมพูเล็กๆผูกติดกับขอบบ่าเหนือทรวงอกที่เปล่งปลั่ง ขาวเนียน ถ้าเบลล่าเป็นผู้ร้ายโรคจิตจริงๆเธอก็เป็นผู้ร้ายที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา ไม่กลัวแล้วครับ แค่แปลกใจเฉยๆคือผมไม่เคยเห็น ผู้หญิงไทยคนไหนเลยที่จะชอบ รสนิยมแบบมัดผู้ชายบนเตียงแบบคุณมาก่อนเลยนะ แดนขยับตัวเองให้นั่งได้ถนัดขึ้น แขนของเขาถูกตรึงเอาไว้กับเสาเตียงทั้งสองข้างด้วยกุญแจมือ แบบเดียวกับที่ตำรวจใช้ใส่ข้อมือผู้ต้องหา เบลล่ารัดข้อมือของเขาแน่นจนเขาขยับไปมาไม่ง่ายนัก พวกฝรั่งชอบเล่นกับกุญแจมือบนเตียงนอนแบบนี้อยู่บ่อยๆแต่อย่างที่เขาบอกกับเธอ เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงไทยหยิบของเล่นพวกนี้มาเล่นกับเขามาก่อนเลย ผู้หญิงที่กล้ามัดเขาติดกับเตียง ก็มีแค่แฟนคนญี่ปุ่นของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่เธอก็แค่มัดเขาเล่นๆด้วยผ้าขาวบางธรรมดาแบบที่เขากระตุกแขนออกนิดเดียวก็หลุดออกแล้ว คุณคง ไม่กลัวฉันจะจับคุณฆ่าทิ้งแบบพวกนักฆ่าโรคจิตอย่างนั้นเลย เบลล่าขยับริมฝีปากที่ทาด้วยลิปสติกสีแดงสดเข้ามาใกล้เขา พร้อมกับเริ่มปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาออกก่อนที่เธอจะยิ้มออกมาอย่างพอใจเมื่อเห็นกล้ามเนื้อแน่น อยู่ภายใน <laughs> ไม่กลัว แดนหัวเราะเบาๆความจริงแล้วเนี่ยผม รู้จักคุณมาก่อนนะ คุณจำผมไม่ได้ก็เท่านั้นเอง แดนตอบพร้อมกับขยับข้อมือของเขาไปมาเพราะเริ่มรู้สึกว่ามือของเขาเอง จะชาลงไปเรื่อยๆเขาไม่ค่อยแน่ใจว่าพวกนักรักที่นิยมของเล่น พวกผูกมือผูกเท้านี่มันสนุกตรงไหน ส่วนตัวเขาเองคิดว่ามันค่อนข้างจะน่าเบื่อ เขาถูกเบลล่าจับเขาตรึงอยู่กับเตียงมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วถ้าลองมือของเขาไม่ถูกพันธนาการเอาไว้แบบนี้ป่านนี้ พวกเขาสองคนก็คงได้ไปไหนต่อไหนกันนานแล้ว อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะคุณรู้จักฉันได้ยังไง เบลล่าลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็เดินหายเข้าไปในห้องน้ำซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเตียงนอน แดนจึงพูดตอบเธอไป จริงๆแล้วผมเป็นรุ่นพี่คุณที่ UMM นะ UMM เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของรัฐนิวเม็กซิโกประเทศสหรัฐอเมริกา แดนเคยเห็นเธอที่โรงหนังของมหาวิทยาลัยตอนนั้น เธอมากับเพื่อนคนไทยและสาวอเมริกันอีก2คนเพื่อมาดูภาพยนตร์เรื่องฟู้ด เธอพูดภาษาไทยกับเพื่อนของเธอซึ่งทำให้เขารู้ว่าเธอเป็นคนไทย เบลล่าเป็นผู้หญิงผิวขาวหน้าตาออกไปเหมือนทางสาวจีนหรือสาวญี่ปุ่นมากกว่าคนไทยแท้ๆ ตอนเขาเห็นเธอครั้งแรกเขาไม่ได้คิดว่าเธอเป็นคนไทยจนกระทั่งเธอพูดไทยออกมา ส่วนแดงเองก็เป็นลูกครึ่งพ่อของเขาเป็นคนอเมริกันเพราะฉะนั้นมองเผินๆแล้วเขาเดาว่าเบลล่าก็คงไม่รู้เช่นกันว่าเขาเป็นคนไทย เบลล่าเดินกลับมาที่เตียงพร้อมกับกรรไกรอันไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็ทำให้แดนเนี่ยสะดุ้งได้เมื่อนึกถึงว่าเธอจะเอาของมีคมนั้นมาทำอะไรกับเขา เอาละขอฉันตัดเสื้อคุณออกหน่อยนะเพราะมันติดแขนของคุณเนี่ย เบลล่าเอ่ยขออนุญาตแต่กลับไม่รอคำตอบทั้งที่แดนรีบห้ามเธอก่อนที่เธอจะดึงแขนเสื้อของเขาขึ้นมา ผมว่าคุณปล่อยมือผมก่อนดีกว่าแล้วก็ให้ผมถอดออกดีๆโอ้ชิต แดนสบถเขาพูดยังไม่ทันจบเสื้อเชิ้ตของเขาก็ถูกตัดออกเป็นท่อนๆจนหน้าอกของเขาเปลือยเปล่า แดนหลับตานึกอยากจะกระแทกศีรษะตัวเองกับหัวเตียงเสียให้ได้ เบลล่าหัวเราะเมื่อเธอเห็นสีหน้ากังวลของแดนชายหนุ่ม ไม่ได้เสียดายเสื้อราคาแพงของเขาแต่เขากังวลว่าเขาจะกลับบ้านไปแบบตัวเปล่าเล่าเปลือยได้อย่างไรโดยไม่ให้แม่บ่นไล่หลัง ผมขอร้องละเหลือกางเกงให้ผมสักตัวก็แล้วกัน เขาเอ่ยกึ่งหัวเราะออกมาเบาๆแบบทีเล่นทีจริง ชายหนุ่มคิดว่าถ้าเขากลับบ้านไม่ได้จริงๆเขาก็คงจะต้องโทรหาให้กนกคู่หูของเขาเอาเสื้อผ้ามาให้ตอนเช้าแทน ปัญหาคือมันจะกัดเขาไม่ปล่อยไปอีกนานเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าฉัน จะไม่ค่อยมีปัญหากับกางเกงของคุณนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เบลล่ากล่าวพร้อมกับค่อยๆปลดกระดุมออกและเลื่อนกางเกงยีนสีน้ำเงินเข้มของเขาลงไปค้าง อยู่ที่เข่า ทำให้ตอนนี้ แดนมีเพียงกางเกงชั้นในสีขาวตัวเดียวเท่านั้นที่ปกปิดเรือนร่างของเขาไว้ คุณสวยมากเลยรู้ไหม เบลล่าเอ่ยชมพร้อมกับเอาปลายนิ้วมือลูบไล้ไปมาที่แผงหน้าท้องของเขา คำว่าสวยนี่มันใช้ ใช้กับผู้หญิง ไม่ใช่เหรอครับ แดนแกล้งย้อนก่อนจะสูดลมหายใจลึกเมื่อนิ้วของเธอสัมผัสลงกับหัวนมของเขาเบาๆใช้กับผู้ชายก็ได้ค่ะ ร่างกายของคุณเนี่ย สวยมาก สวยกว่าผู้หญิงเสียอีก เธอพูดจบหญิงสาวก็บิดนิ้วลงไปที่หัวนมของเขาทำเอาแดนเนี่ยร้องลั่นขึ้นมาเลยโอ้ย โอ้ย ไม่ต้องอิจฉาก็ได้คุณโอ้ยบิดซะขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวนมผมก็เพิ่งไปทำศัลยกรรมมามันจะหลุดไปซะหมดนะครับ แดนแกล้งพูดเพื่อให้หญิงสาวเนี่ยขำและเบลล่าก็หัวเราะออกมาจริงๆ <laughs> คุณนี่ตลกดีนะ คุณรู้จักฉันจริงๆเหรอ เบลล่าค่อยๆถอดชุดนอนลูกไม้ออก ภายในมีแต่เพียงชั้นในตัวจิ๋วที่ปิดท่อนบนและท่อนล่างของเธอไว้ เธอลุกขึ้นจากเตียงเพื่อเดินหาอุปกรณ์มาใช้กับเขาอีก แดนพยายามจะมองตามร่างของเธอภาวนาไม่ให้เธอกลับมาพร้อมกับอาวุธทำลายล้างอย่างอื่นอีก ใช่ ใครบ้างนะครับที่ไม่รู้จักลูกสาวเจ้าของโรงแรมซีด้าสุดสวยคนนี้ แดนเอ่ยชมเธอถึงแม้ว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาแทบจะไม่เคยติดตามข่าวคราวของเธอที่เมืองไทยเลยแม้แต่น้อย สาเหตุเดียวที่เขาจำเธอได้ว่าเธอเป็นรุ่นน้องของมหาวิทยาลัยก็เพราะว่าเพื่อนของเขาแอบรักเบลล่าอยู่และมักจะชอบเอารูปของเธอมาให้ดูบ่อยๆ จนกระทั่งวันนี้ ที่เขาบังเอิญเดินเข้ามาหาเพลงฟังที่โรงแรมซีด้าจนได้มาเจอหญิงสาวนั่งดื่มค็อกเทลอยู่ที่บาร์คนเดียวอีกครั้งหนึ่ง เขาจึงสั่งให้บาร์เทนเดอร์นำเอาเครื่องดื่มไปให้เธอเขาไม่คิดด้วยซ้ำไปว่าหญิงสาวจะรับน้ำใจจากเขา เบลล่าเดินกลับมาพร้อมกับขวดน้ำมันสีใสแล้วก็เริ่มถอดชั้นในตัวสุดท้ายของเขาออก แล้วเทน้ำมันขวดนั้นลงบนผิวหนังของเขาพร้อมกับลูบมือของเธอไปมาบนก้อนเนื้อที่หว่างขาของชายหนุ่ม อย่าเสร็จนะคะจนกว่าฉันจะอนุญาตไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณถูกฉันทำโทษแน่ๆคืนนี้ เบลล่ากล่าวแล้วก็ลูบมือเปื้อนน้ำมันขึ้นลง อย่างชำนิชำนาญจนแดนเผลอคลางเสียงออกมา หากพอเขาใกล้จะขึ้น สู่จุดสูงสุดเธอก็หยุดมือลงได้จังหวะ พอให้เขาอารมณ์ค้างตึงก่อนจะล่วง ตกลงมาตั้งหลักอีกครั้งหนึ่ง Jesus เขาสบถกับประสบการณ์ที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนทำอย่างนี้กับเขามาก่อน ข้อมือที่ถูกตรึงอยู่ด้วยวงโลหะบาดลงบนผิวเนื้อจนเป็นรอยตอนที่เขาดึงมันขึ้นไปกับอารมณ์ของเขาด้วย และเมื่อเธอปล่อยเขาลงเสียงโลหะกระทบกับหัวเตียงก็ดังลั่นเมื่อเขาปล่อยแขนลงมา ถือเป็นความรู้สึกที่แดนไม่เคยประสบมาก่อน ชายหนุ่มชอบลองของแปลกๆใหม่ๆและนี่เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาจะจดจำไปอีกนาน มีก็แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่เขาคาดไม่ถึง นั่นก็คือเขาไม่อยากจะเชื่อว่าเขาได้ประสบการณ์นี้จากเบลล่า หญิงสาวรูปร่างบอบบางเรียบร้อย ซึ่งดูเป็นคุณหนูธุรกิจร้อยล้านชื่อดังของเมืองไทย ชอบไหม เธอถามแล้วก็ใช้นิ้วมือเขี่ยลงบนท่อนเนื้อของเขาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เจ้าแดนน้อยพงกหัวของมันโหยหาสัมผัสคุ้นเคยจากเบลล่าอย่างมั่นใจว่าจะได้รับจากเธออีก และมันก็ไม่ผิดหวัง หญิงสาวเทน้ำมันลงบนเนื้อในของเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มขยับขึ้นลง ราวกับก้อนเนื้อชิ้นนี้เป็นของเธอเอง อีกทั้งเธอยังรู้สึกว่าสัมผัสส่วนไหนจะทำให้มันชูชันรื่นเริงมากที่สุด แดนกัดริมฝีปากหลับตาลิ้มรสความเจ็บปวด กับความสุขสันต์ที่ได้รับในเวลาเดียวกันอย่างมึนเมาทั้งที่เขาดื่มเบียร์ไปเพียงขวดเดียวก่อนจะได้ขึ้นมานั่งอยู่บนเตียงนอนของเธอ แดนไม่คิดว่าเขาจะนอนหลับไปได้ในท่าที่เขายังถูกตรึงอยู่กับเตียงอย่างนี้ตลอดทั้งคืน หากทว่าความเหนื่อยล้าจากกิจกรรมที่เบลล่าเล่นกับร่างกายและอารมณ์ของเขาทำให้เขาฟุบลงทันทีที่เบลล่าอนุญาตให้เขาพักสายตาได้ หญิงสาวยังนอนอยู่บนเตียงข้างตัวแดนแขนของเธอพาดอยู่บนแผ่นอกของเขา เธอดึงเอาผ้าห่มมาปิดตัวเธอไว้แก้หนาวตั้งแต่ก่อนที่เธอจะหลับไป โชคดีหน่อยที่เธอไม่ได้เปิดแอร์แรงมากนักไม่อย่างนั้นเขาเองก็คงจะแย่อยู่เหมือนกันเพราะว่าถูกมัดให้นั่งอยู่บนเตียงเปลือยเปล่าแถมหญิงสาวยังไม่ปั่นผ้าห่มให้เขาเลยแม้แต่น้อย คุณ แดนร้องปลุกเบลล่า เขามองข้อมือของตัวเองซึ่งตอนนี้เริ่มออกเป็นสีแดงจากการถูกกุญแจมือจิกเข้าไปในเนื้อใน จนชายหนุ่มอยากตะโกนร้องออกมาดังๆแต่ก็ไม่กล้าจะทำให้หญิงสาวตกใจ เบลล่าเบลล่า แดนเรียกชื่อของเธอพร้อมกับขยับขาของเขาไปชนร่างของหญิงสาว เพื่อให้เธอตื่นขึ้นมาถอดกุญแจมือให้เขาสักทีหนึ่ง เบลล่าพลิกตัวกลับก่อนจะบิดขี้เกียจและก็ลืมตาขึ้นจนกระทั่งดวงตากลมโตใสแจ๋วของเธอจ้องไปที่ใบหน้าของชายหนุ่ม แดนส่งยิ้มให้ก่อนที่จะเอ่ยคำทักทาย สวัสดีตอนเช้าครับ ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยคุณช่วยปล่อยมือผมก่อนได้ไหมครับผมเมื่อยจะแย่อยู่แล้วนะครับ กรี๊ด กรี๊ดช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้คนบ้ากามนี่นายเข้ามาในห้องฉันได้ยังไงเนี่ย เบลล่ายกหมอนขึ้นทุบลงมาตัวเขานับครั้งไม่ถ้วนแดนอยากจะหลบก็หลบไปไหนไม่ได้ ได้แต่ร้องโหวกเวกโวยวายขอให้เบลล่าเนี่ยหยุดตีเขาก่อนคุณใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะโอ๊ย แดนตะโกนขยับข้อมือไปมาให้เธอเห็นว่าเขาเองเนี่ยยังช่วยตัวเองไม่ได้และจะมีปัญญาไปทำอะไรเธอ หากดูเหมือนว่าเบลล่าเนี่ยไม่ฟังคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อย หญิงสาววิ่งไปหยิบเสื้อคลุมจากตู้เสื้อผ้าของเธอเพื่อปกปิดเรือนร่างบอบบางให้พ้นจากสายตาของชายหนุ่มก่อนจะวิ่งไปยกโทรศัพท์ขึ้นกดเลขหมาย191และเพียงไม่ถึง2นาที ยามของโรงแรมก็วิ่งมาลากตัวแดนออกจากเตียงหากแต่หลังจากนั้นเขากลับถูกพนักงานจับไปขังเอาไว้ในห้องกักกันผู้ต้องหาในโรงแรมแทนที่จะได้กลับบ้านอย่างที่ตั้งใจไว้ แดนเหลือบมองนาฬิกาจากผนังห้องซึ่งถ้านาฬิกาไม่บิดเบือนก็เป็นอันว่าเขาถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆห้องนี้อยู่เกือบ2ชั่วโมงแล้ว ท้องของแดนเริ่มส่งเสียงร้องเพราะปกติจะเป็นเวลาที่เขาควรจะได้กินอาหาร รองท้องก่อนที่เขาจะเดินทางไปออกกำลังกายตามวิถีชีวิตเรียบง่ายของหนุ่มโสด แดนลุกขึ้นไปเคาะประตูเรียกคนภายนอกอีกครั้งหนึ่งซึ่งเขาคิดว่าคงจะไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาอย่างแน่นอนหากทว่าไม่นานหลังจากนั้นก็มีชายหนุ่มสวมเครื่องแบบพนักงานโรงแรมเข้ามาปลดกุญแจข้อมือของเขาออก นี่คุณช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้ทำอะไรเจ้านายของคุณเลยนะแม้แต่น้อยเลยเขาเนี่ยจับผมเนี่ยมัดไว้กับเตียงทั้งคืนจนผมตื่นขึ้นมาอีกทีก็เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย แดนรีบแถลงความจริงให้ชายหนุ่มฟัง พนักงานหนุ่มวางสีหน้าราบเรียบราวกับว่าเขารู้ความจริงทุกอย่างแล้ว เอาละครับเดี๋ยวผมจะขับรถพาคุณไปส่งที่บ้านคุณชื่อแดนสิริสกุลใช่ไหมครับ ผมชื่อน้ำมนต์นะครับยินดีที่ได้รู้จักครับ พนักงานหนุ่มยื่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็กระเป๋าสตางค์คืนให้กับแดน แดนใช้นามสกุลของมารดาเพราะพ่อกับแม่ของเขาไม่เคยแต่งงานกันอย่างเป็นทางการที่เมืองไทย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ผมโทรให้เพื่อนมารับกลับบ้านก็ได้ แดนกล่าวก่อนจะยกมือถือขึ้นต่อสายกนกเพื่อนรักที่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาด้วย กนกรับสายอย่างรวดเร็วแล้วก็นัดแนะให้แดนเนี่ยออกมาขึ้นรถที่หน้าโรงแรมก่อนที่เขาจะตัดสายลง ว่าแต่คุณจะไม่บอกผมเลยใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย แดนจ้องหน้าน้ำมนต์เขายกผ้าขนหนูที่ยามยื่นให้ตอนนำตัวเขาลงมาขังเอาไว้ที่ห้องด้านล่างขึ้นคลุมไหล่ตัวเองไว้ เราแค่ไม่อยากให้เรื่องไปถึงตำรวจนะครับเดี๋ยวว่าจะเสียชื่อเสียงด้วยกันทั้งสองฝ่าย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะส่งเช็คเป็นค่าเสียหายตามไปให้คุณทีหลังตามที่อยู่ ในบัตรประชาชนของคุณก็แล้วกันนะครับ น้ำมนต์กล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพ เก็บไว้นะครับ ผมขอแค่คำขอโทษจากเจ้านายคุณเดี๋ยวก็พอแล้วแล้วถ้าคุณไม่ว่าอะไรเนี่ย ผมรบกวนขอยืมเสื้อสักตัวได้ไหมครับ เจ้านายคุณเนี่ยตัดเสื้อผมขาดไม่เหลือซากเลย แดนถอนหายใจยาวอย่างระอา ความรู้สึกของเขาตอนนี้เหมือนกับผู้หญิงที่ถูกกระทำชำเราอย่างไรอย่างนั้น โชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่ เขาไม่ใช่ virgin ไม่งั้น เป็นได้ร้องไห้ซบอกน้ำมนต์เป็นแน่ๆ